ให้เป็นสีชมพู
สวัสดีครับพี่ชื่อชินนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นน้องของน่ารักก็อยากแก
นี่ เสียงดังโวยวายอะไรกันเล่นอะไรกันอีกแล้ว
อันนี้คือมึงค่ะพี่แจง
กูเหรอ
ใช่
เอาเครื่องปริ้นออฟฟิศไปเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
เนี่ยพี่ค่ะ ฝ่ายบัญชี นี่ค่ะนี่คือมึงค่ะ
ไอ้แก้วหัวเราะดัง ไม่กูไม่ใช่คนแบบนั้น
เบื้องกระดาษรู้ไหม
นี่เป๊ะเป๊ะโดนมากับตัว
เป็นอะไรมือ
น้องผมมาใหม่
ต้องเพลงเนี้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เธอไม่ได้แบ่ง
เฮ้ยมึงหลบลิขสิทธิ์ได้สุด กูกำลังงงเลยว่าเพลงอะไรวะ
รถเมล์ไม่ก็แท็กซี่ ไม่เคยนั่งรถหรูๆแบบนี้ มันก็รถเหมือนกันนั่นแหละ คิดซะว่าเป็นแท็กซี่สิ
อย่างนี้ผมก็เป็นคนขับแท็กซี่เลย
คุณเกิด
ไม่ตลก
อุ้ย
คุณเกิดก็โดนช็อตอ่ะ
ไปต้อง
โอ้ยน้องมอน
เคยเห็นเขาใส่แบบนี้เลย
ตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็ก
หูย ที่ชวนมาคิดคอนเทนต์ที่บ้านนี่มีวัตถุประสงค์อื่นหรือเปล่าคะ
ขอตอบได้ให้เลยได้ไหมใช่ค่ะ
โอ้ย
สำรวจด้วยนะเขามองสำรวจนะ
สายตาพิฆาตมาก
สายตากินคน
อุ้ย
นี่แหละเดี๋ยวตกแล้ว
เห็นไหมในที่สุดมันจะทำให้คุณสารยิ้มได้
ได้ไหมจะถูกไหม
เถอะ เดี๋ยวไม่สบาย
แต่แล้วน้องม่อนเขาก็
ถ้ามันเป็นผู้ชายม่อนคงจีบไปแล้ว
โอ้ยน้องม่อนลุกแรงมากนะ
แต่มึงเชื่อเถอะน้องม่อนนะคิดไม่ทัน
มึงได้ยินเสียงหัวใจเขาเต้นปะ
ได้ยิน
เออ น้องม่อนอาจจะแบบ
คิดไม่ทันพูดไปก่อนอะไรเงี้ยแต่คุณสามอ่ะ
คุณจ๋ามาคิดไปไกลแล้ว
เดินเลย
เขินเขิน
นี
กลับมานะ
่
เขิน
เดิน
ยิ้มเขายิ้มแป๊บนึง โอ้ยแล้วยิ้มเห็นเหงือกเลยรอบเนี้ย
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
อะไร ก็เมื่อวานอ่ะคุณสามโกรธม่อน ม่อนก็เลยมาขอคืนดีไงคะ ดีกับม่อนนะคะ ไม่เอา ถ้าคุณสามไม่ยอมคืนดีกับม่อน
ไม่เอา
ม่อนจะยิงแล้วนะคะ ยิงอะไร
คือโดนเต็ม
นิ้วล็อกเหรอ
นิ้วล็อก
เออ
อันนี้คือวิธีง้อคนอื่นเหรอ
นิ้วล็อก
หรือเขาไม่รู้
เขาไม่ทราบ
เขาไม่รู
ทำอะไรเป็นเด็กๆ
้
เชื่อว่าไม่ทราบ
ไปได้
นี่ค่ะ mini heart mini heart
ตัวชอบอะไรบนหน้าเราที่สุด
เฮ้ย
อุ้ยอยู่ๆก็ถามเลยเหรอ
จมูกมั้งคะ
เอ้าทำไมไม่บอกว่าตา
ทำไมอ่ะ
เรา ไม่อยากกัดจมูกเราเหรอ
อุ้ย ยังไงนะคะ
เขายิงมุกอย่างนี้
มันยังไงนะคะ
งั้น แลกกันไหม แลกอะไรเหรอคะ ตัวกัดจมูกเรา เรากัดปากตัว
แบบนี้ได้เหรอ
ช่วย ช่วยด้วย
ทำไม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งคุณสามอย่าพึ่ง
คุณสามต้องเลิกสนใจปากม่อนสักทีนะคะ
ตบกูแรงไปปะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
แล้วเป็นอะไรมายุ่งกับปากม่อนอะ
เอา
แล้วคืออะไรอ่ะ ต้องห่วงเบอร์นี้เลยเหรอ มึงก็ทำแรงไปสามพี่จิ๋มมันแค่เล่นๆเอง สำหรับฉัน มันไม่ใช่ของเล่นของคนอื่น ฉันเล่นได้คนเดียว ไมมอนกลับ
ชีคุกเข่า
เป็นไรอ่ะเจ็บเข่าเหรอ
หยุดช็อตคุณสามหยุดช็อตก่อน
ชีควักแหวนอ่ะ
ยาย เกิก โอ้ แล้วยังไงอ่ะน้องนั่งมองเงี้ยหรอ
มันหลั่งน้ำตาแน่นอนอ่ะ
โอ้ย สารน้อง
โอ๊ย
กูว่ารับเหมือนกัน
โอ้รับได้เลยอ่ะโอ๊ย
โดนลุม
กดดันอ่ะ
โดนลุม
กดดันเวอร์
โอ้ย
50 บาทนะ
เฮ้ย การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะลูก
มันก็
เอาแต่
เดินตามง้อมัน
จริง
แน่นอนล่ะ
ยังไง ไปเลยไปไปดิไปเลยดิ
แต่มันเสียหน้ายายเกิกนะ
เอาไงอะ กูชนะอดีอย่างเงี้ย
ไอ้แก้วมึงจ่ายเองกูไม่ได้พนันด้วย
50 บา
มึงจ่ายเองมึงจ่ายเองไม่เกี่ยวกู
ท
พี่ย่า
กูไม่ได้พูดอะไรเลย
บอกแล้วว่าไม่รับ
เห็นไหมพี่ฝ้ายปฏิเสธเองไม่
โอ้ยไม่พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายละพี่ฝ้ายบอกเลยโอ้ย
เราเกลียดมอน เราเกลียดมากๆเรา ไม่เกลียด เรา
เอายังไง
มากต้องการอะไรอะม่อนคือ โอเคเราชอบม่อนเราไม่ได้ชอบม่อนเราเกลียดม่อนมากๆเราเกลียดเราไม่ได้เกลียด
เราร้องหนักเลยคราวเนี้ย
อะไรก็ได้อะที่แบบที่ให้ตัวรู้สักทีว่าเราชอบอะเป็นเพื่อนกับม่อนไหมคะ
อะไรอ่ะ
มึงคะ
เฮ้ยถ้าตอบว่าเป็น
เป็นตอบไปแล้ว
ไม่เป็นเท่ากับไม่เป็น
มึงหยุดตีความก่อนตอนเนี้ยเขาพูดความจริงเขาอยากเป็น
พูดอะไรนะ
โอ้ แม่โอ้ละลิ้นโอ้ย โอ้ย
ซอยด้วย
โอ้โห
ซอยด้วย
โอบคอไปเลยค่ะ โอ้ย โอ้ตาย เดือดกับขี้กูนี่ ตาย
เหนื่อยมาก
เราจะไปบอกเลิกเกิด
อุ้ย
นี่ จ้า
แต่ว่า
โอ้ยไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
เออไม่ต้องพูดเยอะแล้ว
โอ้
ไม่ต้องพูดแล้ว
โซโล่เลยเอาเลย
หนูฟังใจหนูนะหนูไม่ต้องไปสนใจใคร
คูณสามคือ คูณสามคือตอนนี้ไฟติดแล้วเลย
จริง จริง
โอ้ย
อุ้ย บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเลย
โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โห
แล้วน้องมันสวยมากเลยอ่ะ
จริง
จริง
โอ้ย
โยเป็นอะไร
มากระทืบโลงที่ได้แดกไปคือมึงปะ
เฮ้ย
อุ้ย ดุมาก
จริง
ให้เหลือแต่โอ้ให้กูสิ้นเลย อุ้ย
กูว่าสำเร็จแล้วแหละคืนนี้
จริง
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
ยังไงอ่ะ ถึงขั้นนั้นแล้ว ถึงขั้นนั้นแล้ว
คือตกใจ คือตกใจ
ไปละ เสียงกระเป๋า
ดูหน้าคุณสามคือแบบ
ใช่
ผู้ชนะ
จริง
ตาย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  ยังไงอะมึง
สวย สวยด้วย
โอ้ตายห่าละ
เดี๋ยวก่อน
น้องม่อนเป็นคนบรรเลงเพลงนี้เหรอ รอบเนี้ยหรือยังไง อะไร ไม่เอาแบบนี้
นี่หรือเปล่าที่น้องม่อนใส่เสื้อสีดำ ร้อนแรงเซ็กซี่
ให้ตายไปเลย เอายังไงเนี่ย
หนูปิดตาแล้ว หนูปิดตาแล้ว
แรงมาก ถึงขั้นบีบคอ พ่อ อะไรเนี่ย โอ้ย จบแล้วเพลงนี้
หัวใจจะวาย
จะวาย น้องไม่ได้มาเล่นๆนะคะรอบนี้
ไม่ต้องค่ะ มอนถอดให้ มอนใส่เอง
อะไรนะมอนถอดให้มอนใส่ให้เอง น้องมอน
น้องมันโตแล้ว
สลับกันแล้วตอนนี้สลับกันแล้ว
ต้องโตแล้วอ่ะมึง
โตแล้ว
คุณสามกลายเป็นเด็กตัวเล็กเลย
EP แล้วน้องม่อนยังป.4 อยู่เลยอ่ะ
ทำไมม่อนเห็นว่าความรักของเราเป็นไปได้ คือสิ่งที่ถูก
ไม่ชอบเห็นคุณสามร้องไห้เลย
นานๆเขาจะลง
พี่เตรียมไว้ให้แล้ว พี่เตรียมไว้ให้
ต้องเป็นเรานี้ต้องเป็นของพี่โยนะ
มันเป็นจะซึ้งอ่ะ
ว่าเมื่อกี้เราอธิษฐานว่าอะไร เราอธิษฐานว่า เราขอให้สิ่งที่ตัวเลือก สิ่งที่ตัวอธิษฐาน เป็นเรื่องจริง งั้นหมายความว่า แต่งค่ะ เราจะแต่งงานกับตัว
ลงเอยกันสักที
ใจแข็งหน่อย
เราบอกว่าให้มา ม่อนมาวันนี้ก็เพื่อสามเหมือนกันเรามาวันนี้ก็เพื่อสามเหมือนกันแล้วสามทำอะไรอยู่อะเราถามหน่อย
โอ้ยเชี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงย่าหรอกนะเราบอกแล้วว่านี่ย่าก็ไม่ตายหรอก คุณย่าไม่ใช่ความสุขของที่นี่เลย อยู่ที่นี่มีแต่ความทุกข์เราถามหน่อยว่าตัวจะอยู่ที่นี่เหรอ
โอ้ยคุณหนึ่ง
มองคนที่ตัวรักหน่อยเถอะ เขาคือความสุขของสามไม่ใช่หรอฮะไหนบอกว่าบ้านเป็นความสุขไงแล้วเนี่ยแหละ
กูว่าน้องก็ไม่ได้อยากได้แล้วอ่ะ
ช่วยทำอะไรเพื่อม่อนสักทีเถอะสาม
จะสู้สุดใจ
โอ้ย
ขนลุกอีกหน่อยรอดขนลุกเลยขนขาขนอะไรลุกหมดแล้ว
วันเวลายังเธอ
ฉันของวันวัน
ข้างในหัวใจ ต้องหมุนตาม จะเปลี่ยนความมืดดำในใจของฉัน คนนี้ ในเรื่องราวชีวิต
ม่อนไปนะคะ
สองคน
ส่งต่อ
เอาขอบคุณค่ะ
นี่คือ เราเลิกกันแล้วใช่ไหม
เราเลิกกันทั้งที่ยังรักกันน่ะ
คิดซะว่า เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคุณสามนะคะ
หมดทั้งใจที่ฉันนั้นมี ก็มีแต่เธอ รู้ไหม ชีวิตของฉันตอนนี้ นั้นมีแค่เธอเท่านั้นอย่าปล่อยมือฉันไป
ตัวเป็นความสดใสที่สุดของเรา
ใจแหววเลย
ขอบคุณตัวที่ เข้ามาเปลี่ยนโลกสีเทาของเราให้เป็นสีชมพูสวย มันจะสวยขึ้นทุกวัน แค่มีตัวอยู่ข้างๆเรา
เอาอีกแล้ว
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
มึงลงทุกอันไม่ได้ปะ
ให้เป็นสีชมพู